ที่จริงต้องตั้งแบบนี้นะคะเพื่อนตั้งไว้นะคะเนาะ อันหนึ่งสุกทั่วถึง ให้หนึ่งถุงละ จะพยายามนะคะ อ่านมาตุนไว้นะคะเนาะตุนไว้หรือว่าทำไว้นะคะเพื่อน จะไว้กินอ่าถึงปีหน้าเนี่ยค่ะเด้อ หมดเด้อ ไม่มีลมนะคะเนาะ ถ้าจะมาครึ่งเดียวค่ะทุกคนจะพยายามนะคะ อ่านมาตุนไว้นะคะเนาะตุนไว้หรือว่าทำไว้นะคะเพื่อน จะไว้กินอ่าถึงปีหน้าเนี่ยค่ะเด้อ หมดเด้อ ไม่มีลมนะคะเนาะ ถ้าจะมาครึ่งเดียวค่ะทุกคนใหญ่มาก ถุงเล็กหมดจ้า ถุงใหญ่ก็ต้องใส่ใหญ่ใส่หลายเนาะค่ะเนาะ ถุงใหญ่ ถุงออกให้หมด แล้วค่ะ ทำไงให้ได้ก็ได้ให้สวยด้วยเนาะ ก็ถือว่าสวยงามอยู่ได้ล่ะ แต่ใส่เยอะนะ หนึ่งน้ำสุกเด้อค่ะทุกคนหนึ่งขวดจะสุกแล้วค่ะเนาะ ไงเกิน พอไหมเนี่ย ยาวยาว เอาหน่อยยาวหน่อยสิคะ เห็นไหม แล้วค่ะ จะให้ได้เช็ดค่ะเพื่อน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย ออกให้หมด แล้วค่ะ สั่น แต่ก็ต้องใส่ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงใหญ่เนาะค่ะเพื่อนเนาะ แต่พยายามนะคะ อ่านมาตุนไว้นะคะเนาะตุนไว้หรือว่าทำไว้นะคะเพื่อน จะไว้กินอ่าถึงปีหน้าเนี่ยค่ะเด้อ อันนี้ได้เยอะจ้าโนไลท์เขาได้หลาย ข้าวดำนะคะ ทำงานไปด้วย จะพยายามนะคะ อ่านมาตุนไว้นะคะเนาะตุนไว้หรือว่าทำไว้นะคะเพื่อน จะไว้กินอ่าถึงปีหน้าเนี่ยค่ะเด้อ ทำหน่อไม้ถุงเด้อ ทำหน่อไม้ถุงเด้อ ที่สุดเนาะค่ะเพื่อน เพราะว่าเป็นหน่อไม้ตามฤดูกาลค่ะ เมื่อฤดูฝนอาจจะไม่มีหน่อไม้กินเลยเนาะค่ะเพื่อนเนาะ มัดแน่นๆเลยค่ะ พับลงก็ได้ พอไหม อืม ตามพอบาง ในร่มออกค่ะทุกคน ในร่มออกให้ ที่จริงต้องตั้งแบบนี้แล้วกันเพื่อนตั้งไว้แล้วค่ะเนาะ แต่หนึ่งสุกตัวถึง ให้หนึ่งถุงละ จะพยายามนะคะ อ่ามาตุนไว้นะคะเนาะตุนไว้หรือว่าทำไว้นะคะเพื่อน จะไว้กินอ่าถึงปีหน้าเนี่ยค่ะเด้อ ทำหน่อไม้ถุงเด้อ แต่ละวันแต่ละเดย์ ไปเรื่อยๆค่ะ พรุ่งนี้ใส่อีกลูกหน่อหนึ่ง งามอยู่ได้ค่ะเพื่อน ทำหน่อไม้ถุงเด้อ ทำยังไงให้ได้ก็ได้ให้สวยด้วยเนาะ ก็คือว่าสวยงามอยู่ได้ล่ะ เห็นไหม แล้วค่ะ จะให้ได้เช็ดค่ะเพื่อน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะบ๊ายบาย ช่วงนี้หน่อไม้เยอะจ้า เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ไปแต่ละมือแต่ละวันแต่ละดีเนาะค่ะเนาะ ให้ได้หลาย ช่วงนี้หน่อไม้เยอะจ้า เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ไปแต่ละมือแต่ละวันแต่ละดีเนาะค่ะเนาะ ให้ได้หลายแล้วก็นึ่งเนาะค่ะเนาะ เก็บไว้กินนานจ้าเห็นหน่อไม้ถุงแล้วค่ะเดือด รู้สึกว่าถุงใหญ่เกินนะคะเนาะ สั่น เราก็ต้องใส่ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงใหญ่เนาะค่ะเพื่อนเนาะ แต่ละวันแต่ละเดย์ ไปเรื่อยๆค่ะ พรุ่งนี้ใส่อีกลูกหน่อหนึ่ง งามอยู่ได้ค่ะเพื่อน มันออกให้หมด แล้วค่ะ หน่อยไปแล้ว ก็ทำนี่จ้า เห็นไหม ถุงในใหญ่หน่อใหญ่แล้วก็ใส่แต่ หน่อใหญ่ด้วยค่ะเด้อหน่อใหม่ หน่อเล็กๆเราไม่ผสมกันนะคะเนาะ ทำยังไงให้ได้ก็ได้ให้สวยด้วยเนาะ ก็คือว่าสวยงามอยู่ได้ล่ะ หน่อยาวๆ เอาหน่อยยาวหน่อยสิคะ ทำหน่อไม้ถุงเด้อ แต่ละวันแต่ละเดย์ ไปเรื่อยๆค่ะ พรุ่งนี้ใส่อีกลูกหน่อหนึ่ง งามอยู่ได้ค่ะเพื่อน ไหมพรุ่งนี้เราจะใส่แต่หน่อใหญ่นะเพื่อน พรุ่งนี้เราจะใส่แต่หน่อใหญ่นะเพื่อน ถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้ถุงใหญ่นะคะเนาะเปลืองจริง กินเข้าไป ไล่ลมออกค่ะทุกคน ไล่ลม ค่ะเนาะ บอก บอกเสร็จแล้วเราก็จะนึ่งเนาะค่ะเนาะ ยังไงเกิดเนาะค่ะเพื่อนเราจะนึ่งเนาะค่ะเนาะ เก็บไว้กินนานจ้าเห็นหน่อไม้ถุงแล้วค่ะเพื่อน รู้สึกว่าถุงใหญ่เกินนะคะเนาะ ทำไงให้ได้ก็ได้ให้สวยด้วยค่ะเนาะ ถือว่าสวยงามอยู่ได้ล่ะ จะพยายามนะคะ อ่ามาตุนไว้นะคะเนาะตุนไว้หรือว่าทำไว้นะคะเพื่อน จะไว้กินอ่าถึงปีหน้าเนี่ยค่ะเด้อ ว้าวสวย อันนี้นอไรนะคะเพื่อน งามบ่ จะใช้ซึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใช้ซึ่งหนึ่งว้าวสวย อันนี้นอไรนะคะเพื่อน งามบ่ จะใช้ซึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใช้ซึ่งหนึ่งเห็นไหม แล้วค่ะ จะให้ได้เช็ดค่ะเพื่อน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบายจะพยายามนะคะ อ่ามาตุนไว้นะคะเนาะตุนไว้หรือว่าทำไว้นะคะเพื่อน จะไว้กินอ่าถึงปีหน้าเนี่ยค่ะเด้อ ข้าวดำนะคะ ทำงานไปด้วย เราจะนึ่งเนาะค่ะเนาะ เก็บไว้กินนานจ้าเห็นหน่อไม้ถุงแล้วค่ะเพื่อน รู้สึกว่าถุงใหญ่เกินนะคะเนาะ จะพยายามนะคะ อ่ามาตุนไว้นะคะเนาะตุนไว้หรือว่าทำไว้นะคะเพื่อน จะไว้กินอ่าถึงปีหน้าเนี่ยค่ะเด้อ ปกติเราใช้ถุงเล็กเนาะค่ะเนาะอันนี้หน่อไม้เล็กๆมันเหมือนหน่อไม้ไผ่แรงเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ไผ่แรงจะใส่ถุงใหญ่ค่ะเพื่อน แต่หน่อไรนี่มันจะหน่อเล็กเนาะค่ะเนาะเนาะเห็นไหม แล้วค่ะ จะให้ได้เช็ดค่ะเพื่อน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบายแต่ละวันแต่ละเดย์ ไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ใส่อีกลูกหน่อยนึง งามอยู่ด้วยค่ะเพื่อน ถุงในใหญ่หน่อใหญ่แล้วก็ใส่แต่ หน่อใหญ่ด้วยค่ะเด้อหน่อใหม่หน่อเล็กๆเราไม่ผสมกันนะคะเนาะ ถุงในใหญ่หน่อใหญ่แล้วก็ใส่แต่ หน่อใหญ่ด้วยค่ะเด้อหน่อใหม่หน่อเล็กๆเราไม่ผสมกันนะคะเนาะ หน่อยาวๆ เอาหน่อยยาวหน่อยสิคะ นี่เราจะใส่ตะนอนใหญ่นะคะเพื่อน ข้าวดำนะคะ ทำงานไปด้วย พอไหม อืม ของพอมา ใส่ร่วมออกค่ะทุกคน ไล่รวมออกให้ มัดแน่นๆเลยค่ะ พับลงก็ได้ ปกติเราใช้ถุงเล็กเนาะค่ะเนาะอันนี้หน่อไม้เล็กๆมันเหมือนหน่อไม้ไผ่แรงเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ไผ่แรงจะใส่ถุงใหญ่ค่ะ แต่หน่อไรนี่มันจะหน่อเล็กเนาะค่ะเนาะแต่ละวันแต่ละเดย์ ไปเรื่อยๆค่ะ พรุ่งนี้ใส่อีกนิดหน่อยนึง งามอยู่ด้วยค่ะเพื่อน ว้าวสวย อันนี้หน่อไรนะคะเพื่อน งามบ่ อาจจะใส่ซึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่ซึ่งหนึ่งหมดเด้อ ไม่มีลมนะคะเนาะ อาจจะมัดครึ่งเดียวค่ะทุกคน ยาวๆ เอาหน่อยยาวหน่อยสิคะ